สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูผึ้งอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูผึ้งจะมาสอนการบ้านคณิตหน้าเดียวค่ะ คือหน้า สองร้อยสี่ นะคะ เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ สาเหตุที่ต้องแยกคลิปนี้ออกมาอีกคลิปหนึ่งก็คือว่ามันจะต่างจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเป็นเรื่องของการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหา คือเขาให้โจทย์ปัญหามาแล้วให้เราแสดงวิธีทำ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ ซึ่งครูผึ้งเลือกมาแค่หนึ่งหน้าเท่านั้น เพื่อเป็นตัวอย่างว่าเราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการคูณได้อย่างไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันค่ะ มาดูโจทย์กันนะ อย่างเช่นข้อแรกค่ะ สามสิบเก้าคูณยี่สิบเอ็ด เท่ากับช่องว่าง ในการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องเข้าใจหลักก่อนว่าการคูณเนี่ยมันคือเป็นการบวกเพิ่มนะ บวกเพิ่มเข้าไปทีละเท่าเท่ากัน เท่าเท่ากันไปเรื่อยๆ อย่างเช่น สามสิบเก้าคูณยี่สิบเอ็ด เนี่ย เอ๊ะ เราจะแต่งยังไงดีให้มันสมเหตุสมผลนะคะ มันสามารถมีความเป็นไปได้สอดคล้องกับความจริงนะ ถ้าหากหนูแต่งว่าฉันมีตุ๊กตาอยู่ สามสิบเก้า ตัว โห หนูมีตุ๊กตาเยอะมากเลยนะ แต่ละตัวมีชุด ยี่สิบเอ็ด ชุด อย่างเงี้ย โห ตุ๊กตา สามสิบเก้า ตัว แต่ละตัวมีชุดเปลี่ยนเนี่ยอีกตัวละ ยี่สิบเอ็ด ชุดเนี่ย มันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมลูก อ่า ดังนั้นเราก็เวลาเราจะแต่งโจทย์เราก็ต้องคิดด้วยว่า เอ๊ะ มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ครูผึ้งก็มีตัวอย่างโจทย์ปัญหาเนาะ ครูผึ้งแต่งว่าครูต้องการซื้อหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ในช่วงนี้เลยนะคะ โรคโควิดกำลังระบาด ก็เลยแต่งโจทย์ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเนาะ เอาใหม่ เริ่มต้นใหม่ ครูต้องการซื้อหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย เพื่อแจกให้นักเรียนในห้อง ซึ่งมี สามสิบเก้า คน สมเหตุสมผลไหม นักเรียนห้องหนึ่งมี สามสิบเก้า คน เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้เนาะ ให้ได้คนละ ยี่สิบเอ็ด ชิ้น เนี่ย ก็อาจจะแจกเป็นแบบให้นักเรียนไป สาม สัปดาห์นะ สาม สัปดาห์ก็คือ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ รวมแล้วครูต้องซื้อหน้ากากอนามัยทั้งหมดกี่ชิ้น อ่า แบบนี้นะคะ เด็กๆอาจจะเห็น อ้าว มันมีตัวเลขสามตัว มี สิบเก้า สามสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด อันเนี้ยลักษณะโจทย์หลอกนะคะ ชอบมีเลขอื่นขึ้นมาปน แต่มันไม่เกี่ยวกับการคำนวณ เลข สิบเก้า นี้มาจากโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่เกี่ยวกับการคำนวณอะไรเลย การคำนวณของเรามีแค่นักเรียนในห้อง สามสิบเก้า คนค่ะ จะได้หน้ากากอนามัยคนละ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ แค่นั้นเอง รวมแล้วครูต้องซื้อหน้ากากอนามัยทั้งหมดกี่ชิ้น อ่า แบบนี้ก็คือตัวอย่างโจทย์ปัญหาการคูณ ซึ่งเด็กๆสามารถแต่งอะไรก็ได้ให้นอกเหนือจากนี้ได้นะคะ เด็กๆมีอิสระในการสร้างโจทย์ปัญหาด้วยตนเองค่ะ เพราะว่ามันไม่มีรูปภาพหรือไม่มีอะไรกำกับ มีแต่ตัวเลขให้เรามาแบบนี้ หนูจะสร้างโจทย์ปัญหาเป็นเรื่องอะไรก็ได้ ขอให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะ มีความเป็นไปได้ ไม่โอเวอร์เกินไปเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ห้าสิบคูณห้าสิบห้า เท่ากับช่องว่างค่ะ อ่ะ โอเค จะแต่งว่าอะไรดี ครูผึ้งก็มีตัวอย่างนะคะว่า อ่ะ มีเจลแอลกอฮอล์อยู่ ห้าสิบห้า กล่อง อ่ะ สมมติสั่งมา ห้าสิบห้า กล่องนะ แต่ละกล่องเนี่ยมันมีอยู่ ห้าสิบ ขวดนะคะ อาจจะเป็นขวดเล็กๆ ห้าสิบ ขวดใน หนึ่ง กล่อง รวมแล้วมีเจลแอลกอฮอล์ทั้งหมดกี่ขวด แบบนี้ก็เป็นการคูณละ มีอยู่ ห้าสิบห้า กล่อง ในแต่ละกล่องมี ห้าสิบ ขวด อ่า ก็ ห้าสิบ บวกกัน ห้าสิบห้า กล่องอะใช่ไหมคะ บวกกันเพิ่ม เพิ่มทีละเท่าๆกันแบบนี้ก็คือเป็นการคูณนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการคูณ ซึ่งเด็กๆสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้หลากหลายเนาะ แตกต่างจากครูผึ้งได้เลยค่ะ อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ และเขาก็ยังบอกอีกว่า โจทย์ปัญหาที่สร้างมีความเป็นไปได้หรือไม่ และคำตอบเป็นเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็อาจจะไปคิดว่า เอ๊ะ คำตอบควรจะเป็นเท่าไหร่ คิดทีหลังก็ได้ แต่ในการ อ่า แต่ในการทำแบบฝึกหัดเนี้ย เขาไม่ได้ต้องการให้เราหาคำตอบ เขาแค่ให้เราแต่งโจทย์ปัญหาเท่านั้น ไม่ต้องหาคำตอบมานะคะ โอเค แต่ถ้าใครอยากรู้คำตอบก็อาจจะไปคิดเล่นๆก็ได้เนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูผึ้งก็ได้เฉลยแบบฝึกหัดซึ่งเป็นตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถดูเป็นตัวอย่างได้แล้วก็เอาไปประยุกต์เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาของตัวเองได้นะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการคูณก็ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ด้วยเนาะ ว่าเวลาแต่งไปแล้วเนี่ยมันสอดคล้องกับความเป็นจริงไหม มีความเป็นไปได้ไหมนะคะ เพื่อที่โจทย์การคูณของเราเนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ดี จะเป็นการสร้างโจทย์ที่ถูกต้องนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ครูผึ้งก็ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ